ค้นพบซูเปอร์ไฮเวย์อวกาศทางด่วนเส้นใหม่ย่นเวลาข้ามระบบสุริยะ โดยทีมนักดาราศาสตร์กับนักวิจัยทางด้านวิศวกรรมการบินอวกาศของเซอร์เบียและสหรัฐได้เผยว่าได้ค้นพบทางด่วนซูเปอร์ไฮเวย์อวกาศ Space Superhighway ซึ่งเป็นเครือข่ายของปฏิสัมพันธ์ระหว่างแรงโน้มถ่วงรอบดวงดาวในระบบสุริยะที่ช่วยเร่งให้วัตถุอวกาศต่างๆ หรือแม้แต่ยานอวกาศในอนาคตสามารถที่จะเดินทางได้ด้วยความเร็วสูงขึ้น โดยในข่าวรายงานวิจัยข้างต้นได้ตีพิมพ์ในวารสาร Science Advances ได้บอกว่ามีการศึกษาวงโคจรและการเคลื่อนที่ของวัตถุอวกาศอยู่หลายล้านชิ้นในระบบสุริยะ เช่นดาวเคราะห์น้อย ดวงจันทร์บริวารและดาวหาง โดยใช้คอมพิวเตอร์คำนวณหารูปแบบของการปฏิสัมพันธ์ที่พวกมันมีต่อกัน จนได้พบว่ามันมีระบบที่เปรียบเสมือนทางโค้งที่เชื่อมต่อกันเป็นชุด ซึ่งมันช่วยย่นเวลาในการเดินทางจากดาวพฤหัสบดีไปยังดาวเนปจูน ซึ่งมันช่วยย่นเวลาในการเดินทางได้อย่างมาก โดยระบบที่ว่านี้เป็นปฏิสัมพันธ์ของแรงโน้มถ่วงที่มองไม่เห็น แต่ได้ทำให้เกิดแมนิโฟลด์หรือโครงสร้างเชิงซ้อนปริภูมิอันซับซ้อน โดยในกรณีนี้เป็นเส้นโค้งหลายเส้นเชื่อมต่อกันตั้งแต่แถบดาวเคราะห์น้อยระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดีไปจนถึงดาวเนปจูนและรอบนอกของระบบสุริยะที่อยู่ไกลออกไป ซึ่งทีมผู้วิจัยได้เรียกเส้นโค้งเหล่านี้ว่าเป็นโค้งแห่งความปั่นป่วน เนื่องจากว่าถือเป็นเส้นเขตแดนของระบบปฏิสัมพันธ์เชิงแรงโน้มถ่วงย่อยๆ หลายระบบที่มาเชื่อมต่อกันทำให้เครือข่ายทางด่วนอวกาศที่เกิดขึ้นนำพาวัตถุให้ข้ามระบบสุริยะไปได้อย่างรวดเร็วภายในเวลาเพียงไม่กี่สิบปี นับว่าเร็วมากเมื่อเทียบกับการข้ามห้วงอวกาศที่ว่างเปล่าไม่มีโครงสร้างนี้อยู่ ซึ่งต้องใช้เวลาหลายแสนปีหรือนับล้านปีในระยะทางที่เท่ากัน ดร.แอรอน เจ โรเซนเกน หนึ่งในสมาชิกทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียทางวิทยาเขตซานดิเอโก UCSD ของสหรัฐได้บอกว่าทางด่วนอวกาศนี้เกิดขึ้นด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเป็นส่วนใหญ่โดยมีจุดเชื่อมต่อและจุดที่ให้แรงส่งมากที่สุดในบริเวณนั้นเนื่องจากเป็นดาวเคราะห์ที่มีมวลมากที่สุดในระบบสุริยะอย่างไรก็ตามก็มีเครือข่ายของทางด่วนที่คล้ายกันนี้อยู่รอบดาวเคราะห์ทุกดวงในระบบสุริยะซึ่งนักวิทยาศาสตร์จะต้องศึกษาเพิ่มเติมต่อไปเพื่อที่จะหาทางใช้ประโยชน์จากโครงสร้างของแรงโน้มถ่วงในอวกาศให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นซึ่งการใช้แรงโน้มถ่วงเร่งการเดินทางในอวกาศให้เร็วขึ้นนั้นเคยมีมาแล้วเช่นการบินเฉียดเข้าใกล้ดาวพฤหัสบดีของยาน Voyager 1 และ 2 ที่ทำให้เกิดแรงเหวี่ยงอย่างมหาศาลจนสามารถทำให้ยานเดินทางหลุดพ้นขอบเขตของระบบสุริยะภายในเวลา 42 ปีแทนที่จะเป็นหลายหมื่นปี